สบายดีพี่น้องวัสคูสุคนเนาะสบายดียามสวยๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในรถวีโก้คอยาวเนาะ ไปซื้อเบี้ยยางมาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเนาะ
ภาพมันตอบแสงตั้งหน่อย
วันนี้มาเป็นซูเฟอร์ เอาวีโก้คอยาวออกงานครั้งแรกพี่น้องเอ้ยงานเกษตรกรเนาะ งานหัวงานสวน
ซื้อเบี้ยยางมาสามพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่พอดอกเพราะว่ามันโมมี่แล้วมันหลา ต้องกลับไปหาแถวบ้านเราเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน
ว่ามันสิเสียหายขนาดใด
ว่ามันเสียหายสำใดรถยางเขาอะนะหลังจากที่
ที่ว่าเขาเขาเก็บมาปลูกแล้วมันสิติดบ่หรือในใดเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็นี่ทางตรงทางเขา ทางเขาสวนแหละพี่น้องเอ้ยนี่นะ โคตรเลย อย่าแล่นแห้งเด้อเออสับนี่แล้ว ลำบากกากรรม วันนี้บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย ให้บอลลอนออกมานะ มาปลูกยางซอย ที่แรกเขาว่าเขาสิปลูกผู้เดียวนั่นแหละเพราะว่าต้องฉีดยานำ ก็เลย ให้มาซอยกันเนี่ยมันสิบ่แล้ว เบิ่งหนทางค่ะ ดีเลยแต่ว่า เป็น เป็นวีโก้คอยาวเนาะ คันว่าอย่างอื่นนี่ไปบ่ได้ได้นี่นะ ทางมันยากเนาะ แม่น ลำบากแค่ไหนก็ต้องทน ลำบากมื้อนี้สิได้สบายมื้อหน้าพี่น้องเอ้ย นี่คือความคิดของเฮาดอก หากจักสิเป็นได้ดอกสวนยางก็คือสิเห็นนั่นแหละ น้ำท่วม
ตาสินค้าเนาะ
เป็นตาสิคา เบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง จินดาก ใช้เลขหนึ่งหรอวะเนี่ยนะ โอ้ย ทางหมูไปบ่ไปเด้ โอ้ย โอ้ย เสียวเด้บ่ได้ลงสุกเด้อ บ่ไว้ได้ให้ลงไปสุก เอาลงห้องเขาไปตี้เออ โอ้ย คาแท้เนาะ คาเลยเนาะ ฮู้รอด เกือบบ่รอด เกือบบ่รอดควันเดา ควันเดา มาเหาะสวนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเอายางมายายเลย มาเบิ่งความเสียหายพี่น้องเอ้ยว่ามันตายจากต้นเนาะ อันเขียวๆนั่นคือเฮาอ่อน ว่าเรามันขุดเลยขุดแล้วเฮาเอาไปยายยายใส่เฮาก็สิปลูกน้ำลังแบบนี้ นี่ดิมันจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บอกคืน คิดว่ามันสิคืนอยู่บ่เนาะหรือไงพี่น้อง นี่ เฮาว่าคือสิบ่คืนแล้วมันซับใน นี่แหละที่ใบมันเหี่ยว เฮาไปซื้อมาแล้ว เบิดอยู่ เท่าไรล่ะ ก็สิเบิดหลายเนาะมันทยอยตายไปอย่างนั้น นี่ คือมันตายเลยพี่น้องเลย เบิดเท่าไร ความเสียหายของเฮา
อันนี้พี่น้องเบิ่งดูนี่มันจะขึ้นอยู่บ่เนี่ย ตัวนั้นก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ไง มันจะขึ้นอยู่บ่ป่ะนี่ขอกูรู้ผู้รู้เนาะ กูรู้ผู้รู้คนที่เพิ่นปลูกยางนะพี่น้องเลย
จริงต้นบักใหญ่มันด้วยนี่ยอดมัน
คนที่มีประสบการณ์นะมันจะขึ้นอยู่บ่พี่น้องบัดนี้ ยอดนี่ตายยอดนี่หักแล้ว แต่ว่าลำต้นนี่ยังเขียว
นะฮะ หรือว่าเฮาสิเฮาสิตัดออกว่าตัดออกอะไรบางทีมันสิป่งขึ้นมาใหม่แตกออกมา
แม่นแม่น
เพราะว่าหากมันยัง
ขอความรู้เลยพี่น้องเลยกรณีแบบนี้นะเหตุในใดเขาสิตัดออกบ่อนตามันนี่บ่ บ่อนมันนั่นต่อยอดนี่นะนี่เนาะ แต่เฮาน่ะสิเอาแบบว่ายาบำรุงมาฉีดใส่ ก็สิเป็นจังได
ฉีดให้มันขึ้น <laughs> เพราะ
หมอน่ะก็บ่ส่งดอก
นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ยืนตายก็ไปแถบนี่แหละ ดึงถิ่มเลย เออ ปลูกทีละดึงออกโลดแนวไปแปะไว้สิฮะไปเบิ่งดีกว่า
อันนี้ปะ หามาแปะใส่แบบนี้
<laughs> ก็ค่อยนี่แหละ ก็แปะอยู่
อ๋อ
ก็ลองเบิ่งว่าก็แน่มันบ่มีหากมีหอกนะหากน้อยเดียวหนึ่ง ก็ก็ลองใส่ลองเบิ่งเสือมันนี่ <laughs> อีกคุ้มหนึ่งค่ะ
ไป
บอกหรือว่าพอแล้ว
พอพอ
มันติดมันใกล้กันพอเลยนี่นะ ใครปลูกใส่กลางอันนั้นนะ
พอแล้วพอแล้ว
ดอน ผู้ได้ปลูกใส่กลางอันนี้นะ โอ้ย นี่นี่นี่คุ้มนี่ยังไม่ได้ขุดช้ำนะ คุ้มนะยังไม่ได้ขุด กลับไปขุด
เอาย้ำคุณเอาก็ได้หรอวะเอ้ย
ดินมันงามดีดินมันนั่น ที่จริงมันก็สูงเลยพี่น้องเมืองโลกนี่ มันเป็นโนนสูงมันบ่เคยถ่วมแต่มันก็ถ่วม <laughs> ฟัง ฟังอยู่นี่เดี๋ยวมันบ่เคยถ่วมแต่มันก็ถ่วม เงย นี่แหละผลของการเสียหายจาก ภัยธรรมศาสตร์เนาะ ที่เฮา หลีกมันบ่ได้ ห้ามมันบ่ได้ เนาะ
ต้นเป็นอะไรเนาะ
ต้นนี้
เรียบร้อยเนาะ
หากอันนั้นได้นี่นะ อันนี้นะมัน
เอามาปลูกไหม วันนี้นะมาปลูกไหม
บ่บ่บ่ อันนี้นะมันบ่ได้ออกเลยหลอน อันนี้นะมันบ่ได้ปลูกใหม่ได้
ว่าที่คอยได้มาปลูก
แม่นใช่บ่ เออจะเก็บมาปลูกบ่
ทางนั้นยังงาน
อัน
ทางนี้เนาะทางนั้น
ทางไหน นี่แหละพี่น้องก็เห็นแล้วก็เมื่อยเนาะ คันออกมาเห็นยางงามเขียวๆก็ มันก็เศร้าเมื่อยเลยมันก็บ่เมื่อย มันก็มีแหง ทำงาน ปึงปังคันออกมาแล้วเห็นแบบสภาพแบบนี้นะโอ้ย ขาอยากอ่อน เห็นแล้วก็เมื่อยใจ อาเพศได้ไรละบาท นี่แหละ ตายเบิด ดึงทิ่มเลยเด้อ ดึงเอายางมาปลูกทำไมมันเกะกะ ขัดมันเคี้ยวแล้วยาวออกนะมันเป็นเบิ่งก่อน มันยังสิขึ้นอยู่อันนี้นะ
คืนบ่
ตัดไปได้ตัดอันที่
ขนาดจะมีกรรไกรเรามาตัดนี่เนาะ
หามีดกรรไกรไปได้มา มีแต่มีดก็ตัดจิต
นี่คือบอกนะครับมาตัดปลายเลย แต่ก็ยาง
บ่ตัดก็ได้บ่ตัดก็ได้อันนี้นะ บ่ตัดก็ได้ บ่ได้เสียหายหลาย <laughs> บ่นะมันบ่ได้พิการนะยอดมันยังยังอยู่
มัน
แค่ใบมันสับซื่อ
น้อย
อ่าไม่ว่ามันตายแน่ยอดมันยังงามอยู่ ดูพี่น้อง ยางห้านั่นแถวนั้นถ่วมไม่แต่ต้นใหญ่ๆแบบนี้ได้ เนาะ เพราะว่าทั้งนั้นนะเขาเลือกต้นใหญ่ใส่เด้ เขาคัดมา เขาปลูกเขาปลูกก่อนเขาปลูกไปเลยบาลอมเขาลงมาปลูก แต่ว่าต้นทางหลังๆเนี่ยเขา คัดแยก ต้นนี่ฮะนะ ต้นนี้ก็บ่ตายดอกต้นนี้นะ แต่ว่าซ้ำซื่อๆเพราะว่ามันถือขี้ต้มลาย
เบิ่งเสียงมันขึ้น
อืม อันนี้เอาสอดลงไปเลยนี่นี่สอดลงไปนี่นี่บ่อยากแกะไหม
พูดใหม่
ขี้ต้มเลยนะขี้ต้มพี่น้องมันเลยเป็นแบบนี้
เด็ดทิ้งหมดแล้ว
บ่ว่าบ่ได้กระยำยามันจะให้หล่นเองเอง ยากมันชี้หน่อย จริงๆไม่อยากให้ผูกดอกไก่นะมันมันมันจัง บ่อยู่
อ๋อ
แล้วขวบมาจ้ะ
อ๋อพอปะ
ฮะ ป้าไปหันแหละ พอดีเอาไปลักแล้วมันแก่มันหลากมาทางใด
เรียบร้อย
เออ เจ้าเก็บมาปลูก ดึงทีมโลด
แต่งคันให้กัน แต่งคันหาให้บ่ยังนั่นแหละ
เดี๋ยวอันให้เพิ่นขุดคุ้มให้แล้วเฮาสิปลูกเอง เฮาสิเป็นคนปลูกให้บ่รอนเพิ่นไปฉีดยา ฉีดยาบำรุงมันเลยพี่น้องเอ้ย
ไว้บอกนี่เงินเอาบอก
เอาบ่ งามได้ดิน ขุดใหญ่ออกใหญ่ออก มานี่ นี่แหละ ผลของการเสียหาย นี่แหละเขาจะได้ปลูกใหม่เบิดแถวนี้ ปลูกใหม่เบิดเลย ไปซื้อเบี้ยย่างมากอะ ได้สี่สิบสี่สิบเบี้ย สี่สิบเจ็ดเบี้ย เขาแถมมาเจ็ดเบี้ย ดีเลยจันว่าคนนี่นะ เขาแถมมาหลายอยู่ ซื้อบ่
อ่าปีนี้เอามาแล้วปลูกไปเบิดแล้วเนาะ
อ่ะ
มันบ่เสียเวลา
ซื้อมาน่ะ ถอดออกก่อน เจ้านี่นะเขาเขาแถมเพราะว่าหูจักกันได้พี่น้องเอ้ย เป็นพี่น้อง พี่น้องทั้งพ่อ เขาเจ้าก็เลยแถมบ้านดงมะแงวนี่แหละ คนบ้านดอนหังแต่ว่ามาอยู่ดงมะแงว เพิ่นก็เลยแถมเขาไปซื้ออยู่บ้านเรานะซื้อพันปลายพันสองเนาะ ยางพันสองเขาแถมสิบสองเบี้ย <laughs> เขาบ่แถมเนาะ หันเขายังว่าหลายเลย
คือบ่แถม
เขาบ่แถมเขาแถมสิบสองเบี้ยเขา ป้าปวกค่ะนะ เห็นป่ะ แถวนี้นะปวกหลายได้ บัตรของน้องชายไปซื้อนะซื้อน้ำพี่น้องอีกถ้าซื้อน้ำพี่น้องนะก็สิแถม ถ้าซื้อน้ำคนอื่นแล้วก็บ่แถม น้องซื้อก็แถมหลาย โอเคเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เบิ่งคลิปเฮาให้จบหน่อยแน่เนาะ พอได้มีเงิน ซื้อเบี้ยย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซื้อเบี้ยย่างซื้อพุ้ยนี่แหละเห็นได้แล้วล่ะ
ต้นน่ะถอดออกเลยเด้อ
ถอดออกรถละออกรถ มันเสียหายมากเลยนี่แหละ เอาขุดเข้าไปยังอะนะ ยับเข้าไปยังอะนะ คือลักเสียบอยู่หุ่นเหรอ หนนะแถวมันอยู่หุ่น ขอบบุญขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะข้าวโพดก็กำลังออกดอกพี่น้องเอ้ย กำลังออกดอกสิได้กินมันอยู่ แต่ว่ามันน้ำท่วมไปกะลายนี่นะ ตัวน้ำท่วมนะก็งามงาม เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อไปแล้ว สบายดี
สบายดีพี่น้องเอ้ย